พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม สัปดาห์ที่ 6 เทศกาลปัสกา บทอ่าน จากหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่ 18 ข้อ 23 ถึง 28 หลังจากอยู่ในเมืองอันทิโอกระยะหนึ่ง เปาโลออกจากที่นั่น เดินทางไปทั่วแคว้นกาลาเทียและฟรีเจีย เพื่อทำให้บรรดาศิษย์มีความเชื่อมั่นคงยิ่งขึ้น ในช่วงเวลานั้น ชาวยิวคนหนึ่งชื่ออปอลโล ชาวเมืองอเล็กซานเดรีย มาที่เมืองเอเฟซัส เขารอบรู้พระคัมภีร์ มีวาทศิลป์ ได้รับการสั่งสอนเรื่องวิถีทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า มีจิตใจกระตือรือร้นมากในการพูด และสอนเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าอย่างถูกต้อง แต่รู้จักเพียงพิธีล้างของยอห์นเท่านั้น เขาเริ่มเทศสอนอย่างกล้าหาญในศาลาธรรม ปริซิลลาและอาควิลลาได้ฟังจึงเชิญเขาไปที่บ้าน และอธิบายให้เขาเข้าใจวิถีทางของพระเจ้าอย่างละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่ออปอลโลต้องการไปยังแคว้นอาคายา บรรดาพี่น้องก็ให้กำลังใจและเขียนจดหมายถึงบรรดาศิษย์ที่นั่นให้ต้อนรับเขา เมื่ออปอลโลไปถึง เขาช่วยเหลืออย่างมากแก่ผู้ที่พระเจ้าทรงบันดาลให้มีความเชื่อ เขาตอบโต้อย่างแข็งขันกับชาวยิวต่อหน้าคนทั้งหลาย โดยอ้างข้อความจากพระคัมภีร์พิสูจน์ว่า พระเยซูเจ้าเป็นพระคริสต์เจ้า บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นบทที่ 16 ข้อ 23 ถึง 28 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านจะขอสิ่งใดจากพระบิดา พระองค์จะประทานให้กับท่านในนามของเรา จนถึงบัดนี้ ท่านยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเราเลย จงขอเถิดแล้วท่านจะได้รับ เพื่อความยินดีของท่านจะสมบูรณ์ เราใช้อุปมาบอกเรื่องเหล่านี้กับท่าน จะถึงเวลาที่เราจะไม่ใช้อุปมาพูดกับท่านอีก แต่จะบอกถึงพระบิดาของเราให้ท่านรู้อย่างชัดแจ้ง วันนั้นท่านจะขอในนามของเรา เราไม่บอกกับท่านว่า เราจะขอพระบิดาเพื่อท่าน พระบิดาทรงรักท่าน เพราะท่านรักเรา และเชื่อว่าเรามาจากพระเจ้า เรามาจากพระบิดาเข้ามาในโลกนี้ บัดนี้เรากำลังจะละโลกนี้กลับไปเฝ้าพระบิดาอีก
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ตัวบทจากหนังสือกิจการของอัครสาวกที่เราฟังอ่านกันในวันนี้ พูดถึงอพอลโล เขาเป็นชาวยิวจากเมืองอเล็กซานเดรีย เป็นผู้มีความรู้โดยเฉพาะพระคัมภีร์เป็นอย่างดี ตัวบทกล่าวว่าเขาเป็นผู้ที่ได้รับการสั่งสอนเรื่องวิถีทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งมีความหมายว่าได้รับการสั่งสอนแบบคริสตชน แต่เขายังไม่ได้รับศีลล้างบาปแบบคริสตชน ในแง่หนึ่งเขายังไม่สามารถมีส่วนร่วมกับพี่น้องคริสตชนอย่างเต็มที่ เขาคงเป็นชาวยิวจากชุมชนที่เป็นศิษย์ติดตามยอห์นผู้ทำพิธีล้าง และบรรลุถึงซึ่งความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าโดยลำพัง ผ่านทางบทเทศของยอห์นผู้ทำพิธีล้างและพระคัมภีร์ ตัวบทบอกให้เราทราบถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างความเชื่อทางศาสนายิวกับความเชื่อแบบคริสตชน เพราะเหตุว่าแม้อพอลโลยังไม่อยู่ในพระศาสนจักร เขาก็ยังบรรลุถึงความเชื่อคริสตชนได้ แต่อีกด้านหนึ่งเขาก็ยังต้องการให้พระศาสนาจักรสอนคำสอนเพิ่มเติมให้เขาอีก เพราะไม่มีใครสามารถเป็นคริสตชนได้โดยลำแข้งของตนเองเท่านั้น เขาไม่อาจบรรลุถึงซึ่งความเชื่อด้วยการใช้เหตุผลทางปัญญาเท่านั้น สิ่งที่เป็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความเชื่อเป็นสิ่งที่ต้องได้รับจากพระศาสนจักร อพอลโลเป็นรูปแบบของฆราวาสผู้ประกาศพระวรสาร มีใจร้อนรน แม้ว่าความรู้ของท่านยังจำกัดอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวกับข่าวสารของพระเยซูเจ้าและประวัติของพระองค์ แต่ยังไม่มีความรู้เรื่องการรับศีลบาปในพระนามของพระองค์ ท่านรู้จักแต่เพียงพิธีล้างของท่านยอห์นเท่านั้น ท่านเทศในสารธรรมด้วยความกระตือรือร้น อาควิลากับปริสซิลาฆราวาสสองคนที่สนใจในงานของพระเจ้า ฟังอพอลโลพูดด้วยความสนใจและสังเกตว่า ความรู้ที่อพอลโลได้รับมาเกี่ยวกับวิถีทางขององค์พระผู้เป็นเจ้ายังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ สองสามีภรรยาจึงได้รับอพอลโลมาพักอยู่กับพวกเขาและถ่ายทอดความรู้ที่อพอลโลยังขาดให้ครบถ้วน สิ่งนี้เป็นการรับใช้ด้วยความรักแก่พี่น้องผู้ประกาศพระวรสารด้วยกัน อพอลโลอยากเดินทางไปประกาศข่าวดีที่แคว้นอาคายา อาควิลากับปริสซิลาจึงเตรียมจิตใจบรรดาพี่น้องที่อยู่ที่นั่น บอกให้ต้อนรับเขาเป็นอย่างดี ขณะที่เปาโลเทศสอนอยู่ที่กาลาเทียและฟรีเจีย พยายามหาทางเสริมความเชื่อของบรรดาศิษย์ให้เข้มแข็ง อพอลโลเดินทางไปประกาศข่าวดีที่แคว้นอาคายา เขาตอบโต้อย่างแข็งขันกับชาวยิวต่อหน้าคนทั้งหลาย โดยอ้างข้อความจากพระคัมภีร์พิสูจน์ว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระคริสต์เจ้า พระศาสนาจักรที่เกิดใหม่ สมาชิกทุกระดับล้วนเป็นธรรมทูต ทั้งบรรดาคริสตสาวกและฆราวาสมีความตั้งใจที่จะเข้าถึงหนทางของพระเจ้า เพื่อเพิ่มสมาชิกใหม่ให้กับพระศาสนาจักรและรับใช้ซึ่งกันและกันในความรัก ในกิจการนำแสงสว่างมาให้กับบรรดาพี่น้อง เราเห็นตัวอย่างของคู่สมรสที่เป็นธรรมทูตให้การต้อนรับอพอลโลเข้ามาในบ้าน และช่วยเตรียมเขาเพื่องานธรรมทูต สิ่งนี้คือรูปแบบของงานธรรมทูตที่เป็นของผู้รับศีลล้างบาปแล้วทุกคน เอกสารสังคายนาวาติกันที่2 อัดเจนเตส ข้อ 41 กล่าวว่า ฆราวาสร่วมมือในงานของพระศาสนจักร คือการแพร่ข่าวดีและมีส่วนในงานช่วยมนุษย์ให้รอด ในฐานะที่ตนเป็นองค์พยานและเป็นเครื่องมืออันมีชีวิต โดยเฉพาะถ้าพระเป็นเจ้าทรงเรียกและพระสังฆราชรับเขาให้มาทำหน้าที่นี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน